สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ นุ้ยจะพามาดูรถกระบะ Extender นะคะ เป็นตัวแคปสองประตูตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา เป็นรุ่น D นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวมาดูกันว่ามีออปชันตัวไหนที่น่าสนใจกันบ้าง กระบะ Extender ตัวนี้นะคะ มีไฟหน้าเป็นแบบไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ หน้าตาสวยดุดัน เดี๋ยวเรามาดูว่าจุดเด่นของเขาจะมีอะไรบ้างนะคะ เจ้ารุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นทำมาหากินได้ดีมากเลย เพราะว่าเจ้าความยาวของกระบะเนี่ยค่ะ ยาวถึงหนึ่งเมตรเก้าสิบกันเลยทีเดียว ส่วนความลึกของตัวกระบะอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ เซนติเมตรนะคะ ลึกมากเลย สามารถจุของได้เยอะมาก มาดูภายในกันบ้างนะคะ นี่เจ้ารุ่นนี้นะคะ จะได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาเพิ่มเนาะ ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบ นิ้ว นี่นะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วนะคะ สามารถลิงก์กับ Apple CarPlay ได้นะคะ ลิงก์กับโทรศัพท์มือถือของเราได้ แล้วก็จะมีปุ่มคีย์ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี้สามารถปรับโหมดเป็น Eco กับ Power ได้ค่ะ เจ้ารุ่นนี้จะยังเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เจ้ากระบะ Extender ตัวนี้นะคะ เป็นแบบ Open Cab ค่ะ สามารถเปิดได้เลยนะคะ และแคปนี้สามารถเปิดได้ถึง เก้าสิบ องศาเลย เห็นไหมคะทุกคน ถ้าอยากจะใส่ของอะไรเข้าไปก็สามารถใส่เข้าไปตรงๆนี้ได้เลยเนาะ ซึ่งรถบางรุ่นก็จะสามารถเปิดได้แค่แบบองศาประมาณนี้นะคะ แต่ของเรานี่เปิดได้กว้างเลย เก้าสิบ องศาเลย ด้านในนะคะ ด้านหลังก็สามารถนั่งได้นะคะ สะดวกสบายอยู่เนาะ แล้วด้านหลังก็ยังมีจุดสำหรับเสียบชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ให้ตรงนี้อีกหนึ่งช่องนะคะ ไหน ห้องผู้โดยสารก็กว้างค่ะ โอโถงอยู่สูงนะคะ สวยงาม มองจากด้านหลังนะคะ เจ้ากระบะ Extender คันนี้นะคะ ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดแปดพัน นะคะ เอาไปทำมาหากินต่อยอดกันได้อยู่เนาะ แล้วนุ้ยคิดว่ารถรุ่นนี้เป็นรถที่คุ้มค่าและคุ้มราคามากๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากรู้ว่าโปรโมชั่นช่วงนี้มีอะไรบ้าง มีส่วนลด มีของแถมอะไร ให้ติดต่อนุ้ยมาได้เลยค่ะ ตามลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ ทั้ง ไลน์ Facebook หรือว่าจะโทรมาก็ได้เลยค่ะ สะดวกหมดเลย โทรมานะคะ อย่าลืมช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ช่องนุ้ยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ ใครสนใจโปรโมชั่นตัวไหนสอบถามนุ้ยได้เลย